อ่าครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง arto นะครับ arto ซี เอช เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ อี นะครับผม เป็นระบบ Easy Start ครับ เป็นรุ่น ล็อคแฮนด์ นะครับนี่รุ่น ล็อคแฮนด์ ซึ่งผมเคยนำเสนอเครื่องตัวนี้ไปหลายคลิปพอสมควรครับ ตัดไม้ยูคาลิปตัสมั่งครับไปรีวิวหลายอย่างเนาะ โอเค มา เข้าเนื้อหาสาระเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมครับผม ผมจะช่วงนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการปรับจูนคาบูให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปัญหานี้จะเกิด ขึ้นเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ผมหรือว่าลูกค้าผมหรือว่าลูกค้าทางอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มาคอมเมนต์บน YouTube เนาะ ไอตัวนี้นะครับ ไอตัว arto arto รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้รุ่นไอล็อคแฮนด์ตัวนี้มันจะปรับจูนคาบูจะต่างจากรุ่นอื่นอยู่นะครับ ผมจะลองปรับให้ดูเนาะ ผมเคยทำคลิปปรับจูนคาบูรุ่นนี้รู้สึกไปสองคลิปมั้ง ผมจะทำซ้ำครับทำเยอะๆเลยครับทำเอาจน จนหลอนนะครับเนาะดูจนหลอนไป จะได้เก่งๆกันสักหน่อยนะครับ <laughs> โทรมาถามกับพ่อพี่น้อง โทรมาส่งข้อความมาถามเต็มไปหมดครับ ทุกวันนี้ครับ ไอ้เครื่องส่วนใหญ่ปัญหามันก็จะเกิดจากพวกระบบปรับจูนคาบูนี่แหละเบสิกพื้นฐานนะครับ ผมอยากให้ปรับเก่งๆครับเนาะ ผมจะถอดกรองอากาศออกนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆเนาะ ครับมา ไอ้รุ่นนี้รู้สึกว่า เออเดี๋ยวผมให้ผมนึกแป๊บนึง รู้สึกจะปรับไม่เหมือนเขานะครับ ตัว H ตัว H ครับหรือว่าตัว High ตัวนี้ ไอ้ตัว อากาศหรือว่าตัวปรับน้ำมันแบบละเอียดไอ้ตัวนี้มันจะปรับออกมาด้านซ้ายน่าจะ ประมาณรอบครึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนตัว L นี่หมุนออกมาด้านซ้ายอยู่ที่สองรอบ สองรอบครึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองปรับดูก่อนครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่า เลื่อยแต่ละตัวคาบูแต่ละลูก มันก็จะปรับต่างกันนิดนึงครับ หมุนขวาสุดเลยครับ เริ่มจากตัว H ก่อนเนาะตัว High ครับ ผมจะเอาฝั่งขวาไปหลักในการนับรอบครับฝั่งนี้ครับ ผมจะเอาเอาหนึ่งรอบก่อนครับ นี่คือหนึ่งรอบครับ ผมจะปรับที่หนึ่งรอบ หนึ่งรอบครึ่งครับ เลยไปอีกนิดนึงประมาณนี้ ผมจะปรับ ตัว H ออกด้านซ้ายอยู่ที่หนึ่งรอบครึ่งนะครับ ส่วนตัว L ตัว Low นะครับ ตัวปรับน้ำมันแบบหยาบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนหมุนเข้าขวาก่อนเนาะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางนะครับ จะได้ฟังกันออกอรู้เรื่องเหมือนทุกคน <laughs> คนอีสานฟังข่อยว่าข่อยกระแดเด้อ ครับ เขาขอมาจัดให้โอเคครับ ก็ผมจะเอาสายตามาร์กจุดฝั่งขวามือนะครับ เป็นจุดในการนับรอบครับ หมุนเอาด้านซ้ายที่หนึ่งรอบสองรอบครึ่งครับ เอาเริ่มหนึ่งรอบครับ นับ สองรอบครับนับสองรอบผมก็จะมาตรงกันข้ามแบบนี้ครับเขาเรียกว่าสองรอบครึ่งครับ ขึ้นมาข้างบนนิดนึงประมาณนี้ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะปรับหมุนขวาสักเยอะๆหน่อยให้มันติดก่อนนะครับ ตัวปรับคันเร่งครับตัวนี้ครับ ปรับคันเร่งเนาะ อ่าโอเค อันนี้ผมทำการเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ากลัวว่าคลิปจะยาวก็เลยทำการเติมน้ำมันก่อนมา อันนี้เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับยังไม่ยังไม่เคยสตาร์ทแม้แต่ครั้งเดียวครับผมออกมาจากกล่องเลย เดี๋ยวอ่ะเอาฝั่งนี้เนาะ ก็ทำการโช้คครับดึงโช้คมาครับแล้วก็เปิดสวิตช์ดันขึ้นด้านบนคือการเปิดครับอ่าถ้าเอาลงด้านล่างคือการปิดนะครับ เอาขึ้นด้านบนคือการเปิดโอเคครับ สตาร์ทเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ อ่าทีนี้ก็กำคันเร่งครับ กำคันเร่งเพื่อให้โช้คมันตีกลับเข้าไปเนาะ ปั๊บนี่ครับ เอ่อสังเกตว่าอ่าปากคาบูจะเปิดนะครับ ทีนี้สตาร์ทไม่เกินสองครั้งก็ติดแล้วครับผมอ่าลองดูครับลองดู อ่าครับผม ไอหลักการปรับจูนคาบูนี่มัน ช่างแต่ละคนหรือว่าคนใช้งานแต่ละท่านนี่จะปรับต่างกันนะครับ ก็คือสไตล์ของการปรับจูนของผมนะครับปรีชา ร็อคแอนด์ลาวก็จะประมาณนี้ ผมจะตั้งไอ้คันเร่งให้มันเร่งนิดนึงครับ ครับเพื่อว่ามันจะได้ อ่าเวลาเราสตาร์ทครั้งแรกตอนเครื่องเย็นหรือว่าครั้งแรกของวันวันนั้นนะครับมันจะสตาร์ทง่ายหน่อยเนาะ ถ้าเราปรับ ถ้าเราปรับผ่อนมากเกินไปครับไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับพี่น้องเนี่ยไอ้ตัวนี้ครับ ถ้าเราปรับตัวนี้มาซ้ายเยอะคือว่าปรับให้มันมันเสียงมันมันมันอ่อนเกินนิ่มเกินเนี่ย เอ่อสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดส่วนใหญ่คนเขาจะชอบกำคันเร่งกันนะครับ กำคันเร่งแล้วสตาร์ท แต่สูตรของผมนี่ก็คือตอนสตาร์ทครั้งแรกหรือว่าสตาร์ทครั้งไหนก็แล้วแต่ครับผมจะไม่กำคันเร่งครับผมจะห้ามครับห้ามกำคันเร่งนะครับ ให้สตาร์ทเลยครับสตาร์ทเลย ผมเห็นบางคนนะครับคนหนึ่งเป็นคนเร่งให้ คนหนึ่งสตาร์ทหรือไม่ก็ใช้ หัวแม่เท้าดันขึ้นแล้วก็สตาร์ทแบบนั้นไม่ใช่สไตล์ของผมครับ เนาะโอเคครับ ก็สรุปนะครับที่ปรับเมื่อกี้เนาะ เอ่อผมจะเดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงครับผม เมื่อกี้ครับ ตัวนี้ผมไม่ได้แตะต้องนะครับ ตัวนี้ตัว L หรือว่าตัว Low นี่ยังอยู่ที่สองรอบครึ่งเหมือนเดิม แต่ผมมาแตะต้องตัว H หรือว่าตัว High ตัวตัวฝั่งขวาตัวนี้ครับ ตัวนี้ ผมจะหมุนเข้าขวาอยู่ประมาณ น่ารู้สึกจะจะนิดนึงนะครับ ตอนแรกมันอยู่ท่านี้หรือเปล่า หมุนไปประมาณนี้ครับนี่เนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ครับนี่ จืดเนี่ยครับ ประมาณนี้หมุนเข้าขวาประมาณนี้ครับ ทีนี้ผมจะลอง เอ่อได้ได้พูดซ้ำอีกหมุนประมาณนี้ก็เท่ากับว่าตอนแรกผมหมุนผมหมุนออกที่หนึ่งรอบครึ่ง แล้วก็ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ ก็แสดงว่ายังอยู่ที่หนึ่งรอบครึ่งเหมือนเดิมครับหนึ่งรอบครึ่งเต็มๆครับสำหรับตัวตัว H นะครับเนาะ ทีนี้ผมจะลองเอากรองอากาศมาใส่นะครับ แล้วก็จะลองสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เอ่อเราเราใส่กรองอากาศนี้มันจะต้องปรับจูนเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันมันปิดหูดังนะครับพี่น้อง <laughs> มันปิดหูดังครับ นี่ครับ มันหายใจบ่อครับ มันต้องปรับเพิ่มอีกอ่ะใส่เข้าไปครับ ปรับจูนเพิ่มทีนี้ไม่ใช่ว่าเสร็จเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยครับ ลูกค้าซื้อไปไปใส่บาร์ครับ ผมเดี๋ยวผมขอพูด ผมจะพูดคำนี้ทุกคลิปนะครับเนาะในการปรับจูนคาบูครับ การปรับจูนคาบูนะครับ เราจะปรับจูนคาบูทุกครั้งตอนที่เปลี่ยนบาร์ใหม่ครับเปลี่ยนขนาดความยาวของบาร์ครับไม่ว่าจะเป็นบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า สิบสอง นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง อะไรก็แล้วแต่ครับ เปลี่ยนบาร์ใหม่ต้องปรับจูนใหม่ทุกครั้งครับ ปรับจูนเพิ่มครับ ปรับนิดเดียวครับ ปรับไม่เยอะครับ ปรับนิดเดียว ปรับเพิ่มอ่าปรับเพิ่มนิดนึงครับ เพราะว่าเราต้องปรับตามไอ้ความหนาของโซ่และบาร์ที่ที่เปลี่ยนใหม่ ให้เครื่องมันให้เครื่องมัน smooth ที่สุดครับ เนาะดินข่อยแข็งกี่ดีเลยพี่น้องเอ้ยบอกไทย <laughs> นี่ก่อนต้องต้องบอกเป็นภาษาอีสานสลับเป็นช่วงๆครับบ่สั่นลิ้นข่อยคันลังงางเลยครับพี่น้องนะ อืมเอาโอเค ประมาณนี้ครับผมอ่ะอ่ะทีนี้เรามาลองฟังเสียงครับผม ผมใส่กรองอากาศเรียบร้อยเนาะอ่ะอ่าโอเคครับเอ่อเอาประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องปรับเพิ่มครับ ถ้าไปใส่บาร์นะครับ สมมุติว่าไปใส่บาร์เนาะ สมมุติว่าใส่บาร์ที่แถมมากับเครื่องนะครับ หรือว่าบาร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมติว่าเครื่องมันวูบนะครับนี่ผมแนะนำว่าให้ปรับตัวนี้เพิ่ม นี่ครับ ตัว H หรือว่าตัว High ครับ ถ้ามันวูบนะครับ มันเร่งบวกบวกบวกให้หมุนมาด้านซ้ายสักหน่อยครับ เปิดหน่อยเนาะ เปิดหน่อย ครับ ประมาณนี้ ลองดูครับผม อ่ะ โอเคครับผม